สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ที่ดินเนื้อที่ สิบสอง ไร่พอดีนะครับ ด้านหน้าติดถนนติดคลองขนาดใหญ่นะครับ มีน้ำเกือบทั้งปี หน้ากว้างร้อยกว่าเมตร ส่วนด้านข้างที่ดินเกินกันนิดหน่อยนะครับ ถ้าหากท่านยืนหันหน้าไปทางที่ดิน ด้านขวามือของท่านติดที่ดินแปลงข้างๆ กำลังทำโคกหนองนาอยู่ ความยาวลึกอยู่ที่ สองร้อย กว่าเมตรนะครับ ส่วนด้านซ้ายของท่านจะติดบ่อน้ำขนาดใหญ่ เป็นบ่อน้ำสาธารณะนะครับ ส่วนถนนหน้าที่ดินเป็นถนนวันเวย์วิ่งผ่านหน้าที่ดินแล้วเลี้ยวออกมาอีกฝั่งหนึ่งของคลองน้ำนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการบ้านสวน ปลูกพืช ทำโคกหนองนา ที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนที่ดินแปลงข้างๆกำลังทำโคกหนองนาอยู่นะครับ น้ำในคลองหน้าที่ดินขนาดใหญ่ และน้ำในบ่อข้างที่ดินขนาดใหญ่ มีน้ำให้ท่านใช้ทำการเกษตรหมุนเวียนได้เกือบทั้งปีนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกสบายนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง ใกล้ถนนเส้นสุวรรณศรหรือเส้นหินกองบ้านนาเพียง สาม กิโลเมตร ใกล้สถานีขนส่งบขส นครนายกเพียง สาม กิโลกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ใกล้วัดหลวงพ่อปากแดง ห้า กิโล ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล สิบห้า กิโล และยังใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยปรืออีกเพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวและยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครอีกด้วยนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาถึงที่ดินแปลงนี้เพียง สอง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ลักษณะที่ดินเป็นพื้นที่ราบเรียบเป็นที่นาเหมาะสำหรับทำการเกษตร ทำบ้านสวน ปลูกพืช ทำโคกหนองนา ที่ดินเพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตไปนะครับ เพิ่งเกี่ยวข้าวไปได้ไม่กี่วันนี้เอง มองเห็นวิวเขาอย่างชัดเจนนะครับ บรรยากาศดี อากาศดี เย็นสบาย ด้านข้างติดบ่อน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ มีน้ำเกือบทั้งปี ท่านสามารถทำการเกษตร ปลูกพืชหมุนเวียนได้เกือบทั้งปีเลยนะครับ ที่ดินตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นผืนแผ่นดินทอง มีราคาค่อนข้างแพงและหายากด้วย อากาศดี อากาศเย็นสบาย ตอนนี้เป็นโอกาสทองของท่านแล้วนะครับ ที่จะได้ครอบครองเป็นเจ้าของที่ดินสวยๆแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้อยู่ใกล้แหล่งชุมชน ไม่ไกลจากชุมชน และยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวอีกหลายๆแห่งด้วยนะครับ มองเห็นวิวเขาที่สวยงามและชัดเจนอีกด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชม ที่ดินกับเราทางช่อง ที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงให้ท่านได้ดูเรื่อยๆเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ